ว่าคิดจะทำอะไร สักวันหนึ่งเถอะ ใบหน้าเหี่ยวเหี่ยว
โอ้
ใบหน้าแก่ๆอย่างมึงเนี่ยนะ
นี่นี่นี่ฉันแก่ฉันเหี่ยวเหรอเนี่ย
เออ
โอ้โห เธอตึงจัดเลยมั้งน่ะหน้าเธอน่ะ ตึงจัดเลยมั้งน่ะ
ปากพอเลาะร้ายเดี๋ยวกูทุบซะ
เดี๋ยวกูถีบซะ โอ้เอาวะเฮ้ย
นี่จะไม่ห้ามแม่กับพ่อหน่อยเหรอลูกอยากดูสนุกดี
ลิเกคนจริง ชอบดู
เดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
ใบหน้าแก่ๆอย่างแกเนี่ยนะสักวันคนมันจะขึ้นหน้า
พ่อจ๋า
จ๋าลูก
อยากจะมาขอตังค์นะจ๊ะ
ขอตังค์เหรอ
อยากไปเที่ยว
เอาขึ้นไม่ยากเลยลูกไปไปเอากับพ่อเฮ้
เฮ้ย เอาอะไร
ไปเอาตังค์กับพ่อตังค์อยู่นู่น
ต้องเป็นห่วงเลยพ่อเดี๋ยวพวกฉันไปเอาเอง
อ๋อจะไปไหนอะลูก
จะไปเที่ยวตลาดจ้ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวคณิธาเนี่ยเข้าไปในห้องของพ่อเลยเงินเนี่ยมันกองอยู่ตรงหัวเตียงนะลูกนะ
จ้ะ จ้ะ
เออเออไปหยิบได้เลยอยากจะเอาไปเท่าไหร่หยิบไปเลยลูก
เดี๋ยวรีบกลับนะพ่อนะ
ทดสอบทดสอบ ลองไมค์ลองไมค์ ไม่รู้เข้าเปล่า <laughs> หยุนไหล ปาย แม่ฮ่องสอน เย็นวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ด กำลังกางเต็นท์ มาถึงนี่สิบหก สองศูนย์น ตอนนี้สิบเจ็ดห้าสี่แล้วยังกางเต็นท์ไม่เสร็จ อากาศ เย็นๆไม่ถึงกับหนาว ไม่รู้กี่องศาเดี๋ยวดูก่อน วันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ด ที่หยุนไหล จุดชมวิว อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน พนักงานกำลังกางเต็นท์ หนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จ นี่ดูวิวนี่ หกโมงแล้ว สิบเจ็ดห้าหก ใกล้จะหกโมงแล้ว ข้างล่างเป็นหมู่บ้านนะ เขาล้อมรอบ ตอนนี้เต็นท์กลางกันเยอะมาก ชั้นที่เท่าไหร่ไม่รู้นี่กางเต็นท์นี่ นี่อันนี้อัง อากาศเย็นสบาย มาเดี๋ยวกล้องล้ม หยุนไหล ปายแม่ฮ่องสอน วันที่สามสิบธันวาคม สองห้าหกเจ็ด จุดชมวิวหยุนไหลอำเภอปาย ยามเย็นหกโมง ถ่ายสามร้อยหกสิบองศา ลานกลางเต็นท์หัวละร้อยบาท อากาศเย็นสบายขนาดนี้ยี่สิบสององศา มันเหงียนไหมวะ ทำหน่อย นี่ เอาอีกรอบหนึ่ง อยู่ไหล ปลายแม่ฮ่องสอน วันที่สามสิบ ธันวาคมสองห้าหกเจ็ด หกโมงเย็นแล้ว ยังกางเต็นท์ไม่เสร็จ